ถ้าคุณจะบอกว่ามันน้อยเกินไปหรือมันมากเกินไปในภาษาฮินดีเราจะใช้คำว่าอะไรนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกัน แต่ก่อนที่เราจะนี้มันมีประโยชน์ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยเซฟคลิปเก็บไว้นะคะ อย่าลืมเซฟไว้นะคะ แล้วก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆที่กำลังจะศึกษาอยู่หรือว่าต้องการความรู้เกี่ยวกับภาษาฮินดีนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ज़्यादा ज़्यादा นะคะ ज़्यादा ก็คือมากเกินไป เวลาเราจะบอกว่าอันเนี้ยมันเยอะเกินไปหรือมากเกินไปในภาษาฮินดีเราจะบอกว่า ये बहुत ज़्यादा है ये ก็คืออันเนี้ยนะคะ สิ่งที่เราพูดถึงนะคะ ये ก็คืออันนี้ बहुत ก็คือมาก ज़्यादा है ก็คือมากมายนะคะ ถ้าเราจะบอกว่า मैं ज़्यादा खाती हूँ คือลีน่าอาจจะเป็นคนกินเยอะเนาะเราก็อยากจะบอกก็คือमैं बहुत ज़्यादा खाती हूँ คือกินเยอะเกินขนาดอะไรประมาณนี้นะคะ กินเยอะมากนะคะ แต่ถ้าเราจะบอกว่าน้อยเกินไปหรือว่าน้อยนะคะ เราจะบอกว่า कम कम เหมือนคล้ายๆมันเสียงมันจะออกกำนะคะ แต่ว่ามันเกิมมันเอะขึ้นไปนะคะ sound มันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง कम ก็คือการที่เราจะก็แล้วแต่ที่เราจะบอกอยากจะบอกเขาอธิบายให้ฟังว่ามันน้อย ये कम है คือมันน้อยเกินไปอ่ะ ये बहुत कम है มันน้อยมากเกินไปนะคะ मैं बहुत कम खाती हूँ ฉันกินน้อยมากนะคะ पैसा कम है मेरे पास ฉันมีเงินน้อยอะไรประมาณ ยังไงก็ฝากคลิปไว้ด้วยนะคะ ถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมเก็บเซฟไว้นะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะกดหัวใจเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดนิดนึงนะคะ ขอบคุณนะคะ